คิวยาวมากอะ คนฮ่องกงนะคะจะชอบซื้อของร้านที่คนต่อคิวเยอะๆนะ ยิ่งคนต่อคิวเยอะนะ ก็จะยิ่งแบบรีบเข้าไปซื้อแล้วก็ไปต่อคิวนะคะ คือรอนานแค่ไหนก็ยอมนะคะ ร้านนี้นะคะเป็นร้านขายขนมอาหารแล้วก็ของใช้ของไทยนะคะ ก็เดี๋ยวเปิ้ลจะพาเข้าไปดูด้านในนะคะว่ามีอะไรบ้างเนาะ อันนี้เหมือนจะเป็นมะพร้าวแก้ว ส่วนอันนี้เป็นโก๋แก่รสหม่าล่านะ คือของมันเริ่มหมดแล้วอะทุกคนเลยถ่ายมาได้แค่นี้ ที่เห็นเชลฟ์ว่างๆเนี่ยนะคะ เป็นพวกหมูแผ่นกรอบ หมูอบกรอบอะไรพวกนี้ คือมันเป็นอาหารที่คนฮ่องกงอะเขาทานกันอยู่แล้วนะคะ แล้วถ้าเป็นของไทยเนี่ยมันก็จะถูกกว่าของฮ่องกงนะคะ